รักสีดำ คุณอุไรวันใจปั่นว่า มา โบรักสีดำ
หมดงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
เต้นหน้าเลยพี่น้อง
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โรง ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผู้พง ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางกง หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟักทอง ไม่หายมาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันและสัญญาบอกว่าลืมคำมันและสัญญาบอกว่าเอาภาษานั้นแล้วสิขอน้องแต่งงานคิ้วสุบานสิขอแดงแต่งเอาโอ้จำเนาจำนวนหมดหูฟังแลเสียงยังว่าติดหูน้องอยู่เสียงยังว่าติดหูน้องอยู่วันที่บอกให้หูเป็นวันน้องชื่นใจผูกไว้เป็นโบรักสีดำและประจดจำเอาและใส่ใจใช่นะ ถึงวันนั้นไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้ามันว่าความฝัน จะมองหนุ่มนายก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ทันสายตาว่าน้องพี่ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำได้คำมั่นสัญญาตราบชีวาที่ยังจดจำมองดูโบผู้พง เป็นพงโบสีชมพูแต่โบผูกใจหนูทำไมเป็นโบรักสีดำ ผูกไม่มีทางแก้รักแท้แต่คงไม่จำเพียงครึ่งข้อครึ่งคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนใครก็เสมอหาว่าเว คนใครก็เสมอหาว่าเวโอ้ใจเต้ยังเป็นโทษแค่นอนที่ผู้สายอยู่ใส น้องบ่ได้หักใช้รักมันกินน้ำตาลินตกหมอนคนหนอนคนปืนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปียิ่งปีละมีความหวัง หากซ่อนรักบอกผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่ ดูช้ำทุกคืน ขอบากจะเขาให้เราว่ารักหัวใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโกหกผมภาชนะน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน รักบนด้วยความเจ็บความช้ำรักบนด้วยความเจ็บความช้ำบ่รักสีดำทำน้องมองมนสองขึ้นคนหลอกคนให้เกลี้ยงเสียงว่าหูบ่เจือจางน้องมาสั่งคนสาวหัวใจหักเข้าลงหอย หัวใจ ตรง ขอบคุณเจ้าขอบคุณอสมตำบลเมทุกคนนะเจ้าขอเสียงปรบมือด้วยเจ้า
โบรักสีดำจากคุณอุรวรรณใจปานนะครับให้สุข
ขอบคุณค่ะ
งาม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  ต่อไปนะครับคนดังลืมหลังควายนะครับ
ขอบคุณเจ้า
จากหนองสระนะครับคุณจามจุรีป้อคำ มา แดนเซอร์มาละลาย มาละ ก่อยๆมาหน้านี่มันฮ้อน ปีหน้าไปจัดเองในโดมในหอประชุมมั้งเลย <laughs> เล่นกีฬาในร่มเนาะ
ต่อไปครับหนองสระครับ
อะ เออมา ต่อมาเต้นหน้านี้ ห้ามเป็นล้มนะห้ามเป็นล้มนะ เดี๋ยวมีใครเอานะ ไม่ไหนครับไหน ผมว่าแล้วแต่ เช็คกับดีเจได้เลยนะครับ จากหนองสระแล้วนะครับจะเป็นบ้านเรา และปิดท้ายด้วยเจริญราษฎร์นะครับ เหลือสามคน สีถ้อยวันนี้อัน ผู้ซึกจัด อันนี้หน่อยเดี๋ยวจะไล่เก็บก็เก็บขยะให้หมดอยู่ โดยโดยเฉพาะขยะในใจคนนี่ เอ้า คนดังลืมลังควายจากจามจุรีบอกครับ เป็นห้าได้ครับพ่อ
นึกไว้ทุกนาทีเพียงเออมี นึกไว้ เขานั้นคงเน้นนายเมื่อนั่งหลังก่อนเมื่อเที่ยวเที่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันค่อยๆค่อยๆตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื้อชื่อหลวง ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสว คนซื่อชื่อหลวงก็คงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนบิวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมลัง ควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันเขาคงไม่ค่อยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อหลวงได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อหลวงก็คงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนบิวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ควาย
สุดยอดนะครับคนดังลืมแล้วควายจาก แม่หลวงจามจุรีปอคำนะครับ ต่อไปบ้านเรารักพี่จุดจุดจุดมาแล้ว รักพี่จุดจุดจุดจากน้องพาเมล่ามาเองวันนี้ พาเมล่า หรือจะเป็นพาเมล่า เอาอยู่เอาเอาเอาชุด สีจมอนมาเลยเนาะ อ่ะ ไม่ตั้งหลังเลยน้องเน่ จากรักพี่จุดๆแล้วนะครับสุดท้ายโบรักสีดำนะครับ เราจะปิดด้วยโบรักสีดำ ในช่วงการประกวดร้องเพลง เกิดมาสดๆก็เอาตอนนี้เลย เตรียมพร้อมในขนาดเนาะ ลงราชนีน่าจะเตรียมไปห้าสิบไปร้อยไปนะสวัสดีเจ้า เจ้า
รักพี่แล้วจุดจุดจุดแรงดึงดูดแอบรักแทบหยุดไม่ไหว
มาแล้วเฮ้ยเอาโอ้ย
นึกอยากจะเผยเฉลยความในจะบอกที่ไรจุดจุดเอาไว้ เหมือนเคยวันใจช้ำหนักหนักหนักจะกลัวรักเสียหลักต้องเจ็บแทบชักพี่เอ๋ย จุดจุดเอาไว้ในใจเหมือนเคยวันใจจังเลยรักเอ๋ยกลัวไม่สมหวัง จุดจุดแบบนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ พี่ไม่เจ้าชู้สักอย่าง จุดจุดเอาไว้สิลายพยาวันว่าจะรักไร้ตามได้ตามพี่ไม่คิดจีบจีบจีบแต่ใจโดนบีบรักไม่แอคทีฟช่วยเสริม วันที่ช้ำชักยุงรักประเดิมน้องจะช่วยเติมแล้วจุดจุดจุดเสียที แบบนี้พี่ไม่รู้พี่ไม่เจ้าชู้สักอย่าง จุดจุดเอาไว้สีลายพยามันว่าจะรังไร้ทางได้ตามพี่ไม่คิดจีบจีบจีบน้องใจโดนบีบรักไม่แอคทีฟช่วยเสริม วันที่ช้ำชักโยงรักประเดิมน้องจะช่วยเติมแล้วจุดจุดจุดเสียที
โอเคครับรักพี่จุดๆจากตะวันทาจูปูเป็นเสื้อเดี๋ยวอยู่เต็มนี่เดิมแล้วไปไหนเตี่ย ต่อไปคนสุดท้ายนะครับ